ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ เอลลิโอ เดล เรย์ นะคะ โครงการนี้ก็จะตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบหกทับหนึ่ง หรือว่าซอยพูนสินค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องเลขที่ เก้าสิบห้าทับเจ็ดสองศูนย์ นะคะ มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบสี่จุดสองสอง ตารางเมตร และถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนและโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งภายในห้องนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในห้องก็ยังสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้พาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมที่อยู่ในใจกลางเมืองกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ เอลลิโอ เดล เรย์ นะคะ โครงการนี้ก็จะตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบหกทับหนึ่ง หรือว่าซอยพูนสินค่ะ และโครงการนี้นะคะมีขนาดพื้นที่รวมกว่า สิบหก ไร่ ทำให้เชื่อมเข้าสู่ซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ ได้ และก็เข้าออกได้ สอง เส้นทางค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีอุดมสุข แล้วก็สถานีปุณณวิถีได้อีกด้วย ภายในโครงการนี้นะคะก็จะมีห้องให้คุณผู้ชมทั้งหมด สาม type ค่ะ ซึ่งห้องที่ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองสอง ตารางเมตร และภายในโครงการก็มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ อาทิเช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ กล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้นะคะ รอบๆโครงการยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น True Digital Park เซ็นทรัลพลาซ่าบางนา ไบเทคบางนา โลตัส บิ๊กซี แล้วก็โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยสองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมภายในตัวห้องกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องเลขที่ เก้าสิบห้าทับเจ็ดสองศูนย์ นะคะ ห้องนี้ก็จะอยู่ที่อาคาร E ชั้น สอง มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบสี่จุดสองสอง ตารางเมตร ภายในห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องนะคะ ก็จะเจอกับโซนครัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก่อนเลยค่ะ ซึ่งบริเวณครัวนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ชั้นเก็บของไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อย ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือ ภายในห้องน้ำนะคะ มีขนาดที่กว้างกำลังดีค่ะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครัน ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก และถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนและโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งภายในห้องนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยนะคะ อาทิเช่น โซฟา ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ ภายในห้องก็ยังสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของเครื่องปรับอากาศให้คุณผู้ชมแล้ว หนึ่ง ตัวค่ะ และที่สำคัญภายในห้องก็ยังมีในส่วนของโซนระเบียงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถต่อเติมทำเป็นโซนซักล้าง แล้วก็ยังสามารถเปิดประตูกระจก เพื่อถ่ายเทอากาศภายในห้อง แล้วก็รับแสงแดดเข้ามาภายในตัวห้องได้เช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ เอลลิโอ เดล เรย์ โดยเริ่มต้นจากถนนอุดมสุขซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม ขับตรงไปบนถนนอุดมสุขประมาณ สามจุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุขุมวิท ขับตรงต่อไปอีก สองร้อย เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท หกสิบหกทับหนึ่ง ขับตรงต่อไปในซอยสุขุมวิท หกสิบหกทับหนึ่ง ประมาณ เก้าร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในโซนใจกลางเมืองนะคะ ที่ เอลลิโอ เดล เรย์ ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้